สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็มาอยู่กับบ่าวนามนนะครับ พาพี่ใหญ่108มาไถผานสามครับผมไถผานสามรับน้ำฝนนะครับ เพื่อการเก็บน้ำฝนไว้ใส่ยามหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าแปลงนี้จะปลูกอ้อยนะครับ คนละครับคนเก่าครับเก่าขมอดครับผม มากับผานสามใบ28นะครับ มองนี้ดินเหนียวนะครับ อาจจะไถลงบ่เลิกปานใดนะครับ ย่านดินขาดนะครับ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับ ว่าจะขนาดใด อันนี้ก็สั้นแหน่จังหน่อยนะครับ เพราะว่า จะถ่ายแบบบ่ได้ตัดต่อนะครับ เพราะว่ากล้องซูมบ่ได้ออกมา อันนี้ใส่โทรศัพท์ถ่ายแทนนะครับ งาผักขี้เหล็กงานี่ก็บ่ได้ตัดออกจักเทียนะครับ มาย้ำใดก็กอตายย้ำนั้น ว่าบ่เลิกก็เลิกนะครับ อันนี้ก็เกียร์หายสองเตานะครับหายสองเตา ว่าบ่เลิกก็เลิกอยู่นะครับ เกือบจำพานนะครับใบ28ทีแรกก็ว่าจะ เอาบักอือมาวานก่อนนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้วานครับ ขอไถฐานสามก่อนมาสั่นคำหมอดว่า อย่างหน่อยๆก็จะได้ซุ้มโดนๆนะครับ มา เบิ่งกันเลยครับผม จำผ่านรับนะครับ โอ้ ขาต่อขาต่อ อาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่างบประมาณมาท่านได้มีซื้อไม้กันสั้นนะครับ ไปแล้วครับ จำผานครับจำผาน ต่อไม่หากไม่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งขาดเลยนะครับ บ่เลิกบ่ไถนะครับเพิ่นนี่ครับ ไถย้ำใดจำผานจนรถไปว่าเป็นพุ่นแล้วครับ มาเบิ่งความเลิกนะครับว่าเลิกขนาดใด เพียงหัวเข่าเลยนะครับหัวเข่าเบาน้ำมันครับผม เลิกเลยล่ะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกจัก 2-3 นาทีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว แบตจะเบิดครับผม เพราะว่าบ่ได้ถ่ายแบบจะเอาไปตัดต่อนะครับเพราะว่า คอมบ่ได้อยู่นะครับ คอมอยู่อีกบ้านหนึ่ง อันนี้ก็สิถ่ายเสร็จก็สิเอาลงเลยนะครับ ตรงนั้นดินเนืดนะครับดินเหนียว แต่ตอนที่บ่าวน้ำมนต์มาเฮ็ดสโลปหม่องนี้ก็ ดันซื่อๆกับดินก็จะขาดนะครับ จำผานนะครับจำผานเมื่อกี้นี่ เลิกคักเลิกแน่พี่น้องเอ้ย จนว่ารถเอียงนะครับเลิกบ่เลิก <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ สวรรค์เพิ่นไถเลิกคักนี่นะครับ เนี่ยจำพานเลยครับ